สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างโจ้นะครับผม วันนี้เรามาทำระบบแอร์มิตซูบิชิเย็นไม่ฉ่ำนะครับ ตอนนี้กำลังแว็ก เราแว็กด้วยสายสามทับแปด ก็จะมาผ่าน เกจ เส้นสีเหลืองจะมาที่ถัง ครับ มาวันนี้สูงนิดนึง เส้นสีเหลืองมาที่ถังส่วนเส้นสีฟ้าจะมาที่ ตัวนี้ service valve วัดประสิทธิภาพด้วยไมครอนเกจ อันนี้จะวันนี้จะเอาให้ต่ำกว่าห้าร้อยประมาณสักเอาสักสามร้อยเพราะว่าแอร์ตัวนี้ ใช้มาแล้ว ลูกค้าบอกว่าเย็นไม่ฉ่ำนะครับ หมื่นแปดพัน ดับเบิลยู จี เอ็น สิบแปด นะครับของ Mitsubishi ตอนนี้ก็แว็ก แว็กไปได้สักสิบนาทีแล้วเดี๋ยวจะต้องล้างคอยร้อนด้วยคอยร้อนสกปรก คอยเย็นกำลังจัดการล้างอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้ เก้าร้อยกว่า ก็จะดึงให้ต่ำกว่าห้าร้อยไมครอนที่ service valve นะครับ r สามสิบสอง ของ Blue Planet นะครับเราจะใช้แล้วก็จะล้างคอยร้อนเป็นคอยอลูมิเนียม อีกครั้งหนึ่ง นะครับ วัดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างแล้วแคปพวกอะไรไม่เสื่อมนะครับ อันนี้วัดค่าเป็นตัวเลขนะครับ ตัวนี้เราแว็กด้วยเปิดเปิด อถอดไส้สอดนะครับของ ซี พี เอ ถอดเพื่อเพื่อให้ ชื้นได้ออกได้เร็ว นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ ลงไปเก้าร้อยแล้ว อ่ะโอเคขอเวลาทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ